แอฟ นนกุลความหวานพุ่งทะลุจอ โอบเอวกลางงานปาร์ตี้ปีใหม่ ปีใหม่นี้แอฟทักษอรและหวานใจหนุ่มนนกุลได้ร่วมฉลองปีใหม่ในงานปาร์ตี้สุด exclusive ที่บ้านของมาดามแป้งเป็นปีที่2แล้วที่ทั้งคู่ควงกันมาร่วมงานความสัมพันธ์ของทั้งสองดูราบรื่นและแน่นแฟ้นยิ่งขึ้นไม่เพียงแต่เข้ากับกลุ่มเพื่อนๆของมาดามแป้งได้อย่างลงตัวแต่ความหวานของคู่รักคู่นี้ก็เพิ่มระดับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดจนกลายเป็นที่จับตาของสื่อและแฟนคลับความหวานครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การปรากฏตัวร่วมกันเท่านั้นแต่มีโมเมนต์สุดประทับใจที่ทำให้โซเชียลมีเดียแทบระเบิด หัวข้อประเด็นที่ 1 โมเมนต์หวานฉ่ำนนกุลอ้อนแอฟร้องเพลงคู่โอบเอวหวานซึ้ง คลิปวิดีโอที่กำลังถูกแชร์อย่างแพร่หลายในโลกโซเชียลเผยให้เห็นช็อตสุดโรแมนติกระหว่างนนกุลที่กำลังร้องเพลงอยู่บนเวทีแอฟเดินเข้ามาพร้อมช่อดอกไม้เพื่อให้กำลังใจจากนั้นนนกุลได้อ้อนอขอให้แอฟร่วมร้องเพลงด้วยและด้วยความใจอ่อนของแอฟจึงทำให้เกิดภาพประทับใจทั้งคู่จับไมค์ร้องเพลงด้วยกันท่ามกลางเสียงเชียร์จากผู้ร่วมงานและที่สำคัญคือนนกุลได้โอบเอวแอฟเอาไว้เป็นภาพที่แสดงให้เห็นถึงความใกล้ชิดและความรักที่ลึกซึ้งความหวานของทั้งคู่ทำให้ผู้ชมต่างพากันอิจฉาและชื่นชมเป็นโมเมนต์ที่น่ารักและอบอุ่นหัวใจ จะเรียกได้ว่าเป็นความทรงจำที่ดีของปีใหม่นี้เลยทีเดียว หัวข้อประเด็นที่ 2 มุมมองของชาวเน็ตความสัมพันธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติและน่ารัก หลายคนต่างวิเคราะห์ถึงความสัมพันธ์ของแอฟและนนกุลจากคลิปวิดีโอที่เผยแพร่ออกไปมุมมองของชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าความสัมพันธ์ของทั้งสองดูเป็นธรรมชาติไม่ใช่การแสดงความรักที่แสดงออกนั้นดูจริงใจและเป็นกันเองต่างจากคู่รักดาราบางคู่ที่ดูเหมือนจะสร้างภาพบางคนแสดงความคิดเห็นว่าความสัมพันธ์แบบนี้แหละที่น่าอิจฉาเพราะดูอบอุ่นและมีความสุขมีอีกมุมมองหนึ่งที่คาดเดาว่าการที่นนกุลอ้อนแอฟให้ร่วมร้องเพลงอาจเป็นการวางแผนล่วงหน้าไว้แล้วเพื่อสร้างกระแสให้กับทั้งคู่แต่ไม่ว่าจะเป็นความตั้งใจหรือไม่ก็เป็นโมเมนต์ที่น่าจดจำและสร้างความประทับใจให้กับผู้ชมเป็นอย่างมาก ประเด็นอื่นๆที่น่าสนใจ ความสัมพันธ์ของแอฟและนนกุลถือเป็นอีกหนึ่งคู่รักที่ได้รับความสนใจจากสื่อและแฟนคลับอย่างต่อเนื่อง เพราะทั้งคู่ต่างเป็นดาราที่มีชื่อเสียงและมีแฟนคลับจำนวนมากการที่ทั้งคู่เปิดเผยความสัมพันธ์จึงทำให้เกิดกระแสความสนใจและติดตามอย่างมากมาย การที่ทั้งคู่ร่วมงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่บ้านมาดามแป้งแสดงให้เห็นถึงความสนิทสนมกับกลุ่มเพื่อนๆซึ่งแสดงถึงความอบอุ่นและความผูกพันของกลุ่มเพื่อนๆและยังแสดงถึงความมั่นคงในความสัมพันธ์ของทั้งคู่ได้อีกด้วย จากการสังเกตจะเห็นได้ว่าแอฟดูมีความสุขและมีความเป็นธรรมชาติมากขึ้นหลังจากที่เปิดเผยความสัมพันธ์กับนนกุลซึ่งอาจเป็นเพราะว่านนกุลเป็นคนที่เข้าใจและให้กำลังใจเธอเสมอมา สรุป ความหวานของแอฟและนนกุลในงานปาร์ตี้ปีใหม่กลายเป็นที่พูดถึงอย่างกว้างขวางทั้งคู่แสดงความรักต่อกันอย่างเปิดเผยสร้างความประทับใจให้กับแฟนๆและสร้างความอิจฉาให้กับคนโสดโดยเฉพาะโมเมนต์ที่นนกุลอ้อนแอฟให้ร้องเพลงคู่และโอบเอวว่าเป็นภาพที่แสดงถึงความรักที่หวานชื่นและความสัมพันธ์ที่ดูเป็นธรรมชาติน่ารักและอบอุ่นเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวความรักของคนดังที่น่าติดตาม